สบายดีพี่น้องสบายดีพ้อกันคือเก่ากับบ่าวกุยเนาะพี่น้องนี่ลูกหลานเต็มไปเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่ห้องพี่น้องเนาะตอนค่ำมื้อนี้บ่าวกุยก็สิมาสัมภาษณ์แม่เนาะพี่น้องว่า
อืม บอกค่ะ เออ
<laughs> มาสัม
แล้วตั้งใจ
แม่บ่าวกุยหัวเนาะพี่น้องเนาะมาสัมอันนี้ก็มีแต่ลูกแต่หลานนี่พี่น้องเบิ่งแน่นี่เดี๋ยวสิได้สัมภาษณ์อยู่บ่เนาะเนี่ยนี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็แม่บ่าวกุยเนาะบ่าวกุยก็สิสัมภาษณ์เลยเพิ่นว่าเวลาเพิ่นมาไทยปีนี้ความรู้สึกเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวกุยสังเกตเห็นแม่มาอยู่นี่ก็บ่ค่อยม่วนปีนี้พี่น้องเพราะว่าชวนไปไสก็บ่ไปเนาะแต่ว่าต่างกับปีก่อนๆแต่ว่าหลังจากโควิดมา 2-3 ปีนี่ก็บ่ได้มาเนาะกำลังได้มานี่ก็เป็นเวลา20ปลายมื้อเนาะแม่เนาะเกือบเดือนแล้วก็เดี๋ยวก็กลับแล้วนะพี่น้อง
เออ
อันนั้นความรู้สึกมันเป็นจั่งใดแม่ที่ว่ามาไทยปีนี้นี่
มันเป็นวินมันก็ม่วนดอกมันเป็นวินไปบ่ได้
ม่วนบ่หรือว่าเป็นจั่งใด แล้ว ไปหั้นไปนี่บ่ได้เนาะ
เออ เออ
แม่นอยู่
วันนี้ก็ เอาไปคืออย่างฉันไปหาลูกหาเต้าก็เป็นวินโจมขึ้นเด้อ
เว้าง่ายๆซะก็คือไปหาลูกคืออยู่กรุงเทพนี่ล่าสุดนี่แม่บ่าวกุยไปกรุงเทพนั่นก็ไปก็บ่ม่วนเนาะแม่เนาะ
ม่วนแล้วคงบ่ไปทางใดเลย
เพราะว่า ไปไสบ่ได้บัดนี้ไปฮอดกรุงเทพก็เมารถพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ บ่ได้ไปหั้นมานี่อยู่แต่ในห้องนอนนะแบบว่ามักวินหัวเนาะหรือว่าวิงเวียนศีรษะนะพี่น้องเนาะ ก็บ่าวกุยก็บ่รู้ว่าเป็นญ้อนอิหยังเดี๋ยวสิพาแม่ไปหาหมอเนาะพี่น้องว่าเกิดจากอิหยังเนาะแม่บ่าวกุยหั้นก็สิมาช่วงปิดเทอมช่วงลูกหลานแบบว่านี่ก็มายามคือลูกบ่าวกุยยังมานี่แหละพี่น้อง ที่เต็มกันอยู่นี่ก็มีแต่ลูกแต่หลานเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ความรู้สึกของแม่มาไทยนี่คิดว่าสิได้มาอีกบ่แม่
โอ้ยบ่ได้มาแล้วบาด
เพราะว่า
อืม
เกิด
เพราะว่าตัวเองเป็นวินนี่แหละสิบ่ได้มา
เพราะว่าเว้าง่ายๆเนาะแม่บ่าวกุยหั้นไปหั้นมานี่ก็ยากลำบากเกี่ยวกับหยังกับเป็นวินก็เลยแบบว่าคิดว่าสิได้มาเป็นปีสุดท้ายแหละพี่น้องแม่บ่าวกุยว่าสิได้มาเป็นปีสุดท้ายแล้วก็คือสิแบบบ่ได้มาอีกเนาะแม่เนาะ
บ่
ถ้าว่าเป็นไปได้บ่าวกุยก็มีแต่สิลงไปเยี่ยมลูกหรือว่าสิลงไปรับลูกเอานะพี่น้องเนาะเพราะว่าความคิดของบ่าวกุยอยากให้แม่มาดินประเทศไทยอยากให้มายามมาหยังนะพี่น้องแต่ว่า
มาแต่เดียวนี่แหละบาด
ในเมื่อแม่มาบ่ได้เนาะคือปีนี้ข้อยก็อยากให้มาเนาะแม่เนาะแต่มาก็แบบว่าอันนี้แน่นะก็เลยบ่เป็นหยังบอกแม่ว่าเรามาเป็นปีสุดท้ายเนาะ บัดนี้ ความรู้สึก แม่ว่าประเทศไทยกับประเทศลาวแตกต่างกันจั่งใด
โอ้ยก็คือกันนั่นแหละลูกก็สิแตกต่างนำบ่ได้แตกต่างแต่ว่าก็หนทางเขาเจ้าหันแหละ มันจบมันงามแน่หากตัวเองหัน
หนทางดี แม่นพี่น้อง
บ่ได้อันนี้แหล้วบ่ได้สู่เบิ่งแล้วเนี่ยเป็นวินตั้งแต่
แม่นพี่น้อง แม่น
มาแต่กรุงเทพซะ
ตั้งแต่ว่ามารอบก่อนหั้นก็แบบว่านี่เนาะแม่เนาะ
ก็บ่ได้เบิ่งบ่อันนั้นได้ไปเบิ่งเด้อเว้ยได้ไปเบิ่งมันหันมันนี่ก็สวยงามแล้วบ่อนวัดว่าวัดว่าเพิ่นก็งาม
ถนน แม่ แม่นแม่น
แล้วก็บ่อนไปเบิ่งป่าหั้นก็งามสมควรของเพิ่นนั่นแหละไปเบิ่งก็ได้ไปดี
แม่น แม่บ่าวกุยหั้นคือได้มาแต่ก่อนหั้นบ่าวกุยได้พาไปเที่ยวเนาะลูกเต้าพาไปเที่ยวหลายแต่ว่าปีนี้บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยญ้อนคือเห็นนี่แหละเนาะ
อือ แต่ก่อนใด เออ ปีนี้บ่ได้ไปทางใดแหละ
แต่ว่าความแตกต่างประเทศลาวกับประเทศไทยนี่คือบ้านเมืองเขางามเนาะแม่เนาะ
เออ
ถนนหนทางก็จบงามแม่เลาว่าเนาะ
ถนนหนทางเพิ่นก็งาม
แม่นไปมาสะดวกสบาย
ไปสบายเฮาเอง
แม่นๆ บัดนี้ไอ้อาหารที่ประเทศไทยแม่มักกินหยังแหน่
โอ๊ย ก็มักกินแจ่วแมงดาแล้วก็ลวกผัก
เออนี่พี่น้อง ตัวนี้บ่าวกุยหั้นซื้อมาให้แม่ตลอดเนาะ
ข้อยอยากกินจั่งซั้น บัดนี้ก็คันว่าความกินเพิ่นซื้อมาข้อยก็บ่กิน แนวมันบ่อยากเด้
เออ
แนวบ่มัก
แนวบ่อยากเลยบ่กินพี่น้องเอ้ยแม่นอยู่
คันว่าอยากก็เป็นซี้นหมู
แม่นอยู่พี่น้อง
มาแกงใส่ผักกาด แล้วก็บักทุเรียนเท่านั้นแหละแนวมัก
เอออันนี้คืออาหารประเทศไทยเนาะแม่เนาะ
บัดนี้ก็น้ำมะพร้าว เบิดเท่านั้นแนวกินนะ
ก็คือเว้าง่ายๆพี่น้องแม่บ่าวกุยมาอยู่
แนวอื่นก็บ่ได้กินแหล้ว แนวบ่อยาก
บุรีรัมย์นี่พี่น้องกับข้าวกับน้ำบ่าวกุยก็ซื้อแต่เป็นแจ่วมาให้เนาะเพราะว่าอาหารพวกต้มพวกแกงก็แซ่บเนาะแต่ว่ากินบ่เป็นเนาะแม่เนาะ
กินบ่เป็น
แม่นแม่บ่าวกุยหั้นสิกินประเภทพวกแกงพวกหยังบ่ค่อยเป็นเพราะอาหารไทยเนาะกินเป็นแต่พวกนี่แหละอาหารอีสานบ้านเราเนาะพวก
เออ
แกงพวกหยังนี่นะพี่น้อง
กินไปจั่งซั้นแหละ
แม่นๆอันนี้ก็คือความรู้สึกของแม่บ่าวกุยว่ารวมๆเลยเนาะว่ามาปีนี้นี่ก็บ่อยากม่วนปานใด
บ่
ก็บ่ม่วนแหล้ว เป็นวินเป็นเมาเด้ออยู่
จะไปหาหมอเขากวดเลือดจะเฮ็ดจั่งใดจะไปกวดหาหมอ
อันนี้คืออันว่าแต่พี่น้อง
ไปหาหมอเขากวดเลือดให้หั้นแหละ กวดเลือดให้ก็ว่าฮ้วย อันนี้ล่ะบ่
จะเป็นแนวใด
ปกมือได้ล่ะบ่ เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใด
แม่บ่ กุยหั้นเขาวัดความดันพี่น้องเนาะเขาก็เลยบอกว่าไอ้คุณยายเขาว่าไอ้กำมือไว้นะเขาว่านะแม่บ่กุยก็เลยบอกว่าเอาออกได้บ่นางเพิ่นบอกเขาเฮ็ดจั่งซี้ได้บ่นางเพิ่นว่าจั่งซี้นะเขาก็ว่ายายพูดอะไรเขาว่าแม่บ่กุยก็บ่จักเอาออกได้บ่นางออกได้บ่นางจั่งซี้นะแต่ว่าบ่กุยก็พาแม่ไป
เออ <laughs>
เออแม่เป็นจั่งใดเขาบริการหยังหั้นน่ะความรู้สึก
เขาบริการดีได
เว้าจาดีเนาะแม่เนาะเออแม่น
เออเขาเว้าก็ม่วนหูม่วนหางได
บัดนี้คุณหมอบอกว่าเขาบอกว่าไอ้เขาไปนั่งในเชิญข้างในเขาว่าแม่บ่คุยบอกว่านั่งเตียงเลยบ่นางเพิ่นว่า
<chuckles> นั่งเตียงเลยบ่
เออ
ก็ว่าซี้แหละ
ขึ้นนั่งเตียงเลยบ่นางเพิ่นว่าเนาะคุณหมอเขาบอกว่าขึ้นนอนตรงไอ้โต๊ะว่าเอิ้นหยังวะขึ้นนอนที่นอนตรงนั้นได้เลยนะพี่น้อง
เขาก็ดีได
เขาสิกวดแม่นแม่นอันนี้คือแม่บ่คุยเว้าแบบว่าประสบการณ์ที่เพิ่นี
อืม คุณหมอเขาด
ไปรักษาตัวเนาะแต่ว่าเขาบริการดีเว้าจาดีเนาะเออแม่นอยู่แม่น
เออเขาเว้ากับเราม่วนหูม่วนหางไดกับเขาเจ้าหั้นเว้าให้เรา
แม่น แต่ว่าอันนี้คือประสบการณ์แล้วก็แม่เล่าความรู้สึกเนาะที่อยู่ประเทศไทยที่เพิ่นได้เจอบ่ว่าสิเป็นอาหารเพิ่นก็สิมักเป็นประเภทอาหารอีสานเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มานี่ก็บ่ได้ไปลิ้นไปเที่ยวไสปีนี้บ่อยากม่วนปานใดเพราะว่าไอ้เป็นวินเป็นเมาไปไสบ่ได้แล้วก็ความรู้สึกดีของเพิ่นคือไปหาหมอเนาะพี่น้องเขาบริการดีเนาะแม่เนาะเว้าจาดีแม่น
เขาบริการดีเว้าก็ม่วนหูม่วนหางดีไดเขาเจ้า
แม่นพี่น้อง แล้วก็ถนนหนทางก็งามเนาะแบบว่าสะดวกสบายเนาะแม่เนาะ
งามอยู่ดอกถนนหนทางเขาเจ้ามันบ่เป็นขุมเป็นหยังเดะ
แม่น
มันก็งาม
เออแม่ว่าคุยว่าถนนบ่เป็นขุมพี่น้องคือถนนหนทางเข้าบ้านเราก็งามคือกันเนาะแม่
ฮ้วยก็งามอยู่ดอกหนทางเข้าบ้านเจ้า
แม่น
มันเป็นขุมเป็นขุมหั้นติเบิ่งบ่เป็น
ขุมหลายเลยนะ แม่นพี่น้องเนาะ
เออ
เออๆแม่นอยู่แม่นอยู่พี่น้องก็ตอนนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าคุยก็สิจบคลิปเพียงแต่เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวกุยฝาก
โอ้เท่านั้นแหละ
ติดตามช่องบ่าวกุยบ่าวลาวใต้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากบ่าวกุยชีวิตน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่าวเติ้นน่ะมักหยอกบ่าวกุยเนาะ โอเคพี่น้อง อันนี้ก็คือบ่าวกุยได้สัมภาษณ์ความรู้สึกของแม่เนาะ ก็มีแต่ว่าคือลาวเว้าแหละพี่น้อง มาปีนี้ก็เป็นแนวนี้เนาะ มีแต่ว่าบ่าวกุยสิจบคลิปเพียงแต่เท่านี้เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวกุยบ่าวลาวใต้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่พี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ